สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับจะมารีวิวเครื่อง EZ P3 Pro Turbo นะครับเป็น เครื่องไร้สายปรับสโตรกได้แต่เป็นระบบก้านกระทุ้งนะครับ ใครชอบระบบก้านกระทุ้งแบบปรับสโตรกได้นะครับแนะนำเลยตัวนี้ EZ P3 Pro เดี๋ยวมาดูสเปคคร่าวๆนะครับ มาดูสเปค ก็มอเตอร์ เป็น EZ เป็นมอเตอร์ของ EZ นะครับเป็น brushless มอเตอร์นะครับ แล้วก็ปรับสโตรกได้ 3.0 ถึง 5.0 นะครับกำลังไฟที่ใช้ก็ 4.0 ถึง 12 นะครับแบตรุ่นใหม่เขาอัปเกรดมา ไฟต่ำสุดอยู่ที่ 4 อยู่ที่ 4 นะครับ ก็ความ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางก็34 มิล ยาว 128 มิล น้ำหนักก็ประมาณ 189 กรัม คือตัวนี้เบานะครับ น้ำหนักไม่ถึง 2 ขีด เดี๋ยวมาดู วิธีการปรับสโตรกนะครับ ถอดตรงนี้นะมันเป็นเกลียวแล้วก็ เขาจะให้ประแจหกเหลี่ยมมา ให้ประแจ L มา ขันล็อกตัวนี้นะครับ ขันล็อกตัวนี้ แล้วก็เลื่อน นะครับเลื่อนหา จุดที่เราต้องการ ก็ตัวนี้จะปรับสโตรกได้ตั้งแต่ 3.0 3.5 4.0 4.5 แล้วก็ 5.0 นะครับ ก็จะมีเลขบอกอยู่ มีเลขบอกอยู่นะครับ นี่เลขบอกอยู่ตรงนี้ และตรงนี้ก็มีขีดบอกนะครับขีดบอก อันนี้เดี๋ยวปรับมาที่ 4 นะครับ พอได้ที่แล้วก็จะขัดล็อก เอาแค่พอตึงมือเอาแค่พออยู่ จบในตัวเดียวนะครับ ได้ทุกแนวงานเลย เงาบางๆก็ใช้สโตรก 3พอเริ่มสีเส้นก็ 3.5 หรือ 4 ประมาณนี้ ถมดำหรือเดินเส้นใหญ่หรืองาน blackwork สโตรก 4.5 ถึง 5.0 นะครับ พอได้แล้วก็ประกอบเข้าที่เดิม อันนี้ผมตั้งไว้ที่ 4.0 นะครับ 4.0 แล้วก็รุ่นนี้จะ มี ระบบ Jump Start นะครับ เห็นเป็นรูปสายฟ้าสีเขียวนะจะเป็น Jump Start นะครับผมเปิด Jump Start อยู่ กระชากไฟตอนเริ่ม ถ้าท่านใดไม่ชอบนะก็ปิดก็กดเพิ่มไฟลดไฟพร้อมกัน แล้วไฟสีเขียวก็จะหาย เครื่องแท้รับประกันมอเตอร์ 1 ปีนะครับ แบตเตอรี่รับประกัน 6 เดือนมีราคาปลีกและส่งนะครับ